สวัสดีครับผม โหน่ง นัฐพงษ์คือเราครับ พูดจาภาษาย่อเหมือนเดิม เมื่อนี้ก็มาเป็นแมทล่างแค้นนะครับ มาซ้ำไม้เก่าครับ หนูนี่หลายอีหลีครับ เห็นไหมครับ หอยมันหากินครับ อยู่นี่เป็นควยมันเบิดเลยแหละครับนี่ นี่ครับ หนูไม่ได้หนูใหญ่เลยครับ ครับใส่ไว้ครับ มันบ่กินครับผม เดี๋ยวผมต้องมาซ้ำหลายๆเหยื่อครับ ข้าวเปลือกผสม อันนี้ผมผสมดาวนี่นะครับ กับผมใส่อันอีกอันหนึ่งครับ เหยื่ออีกอันหนึ่งผมเอาเหยื่อมาสองอัน เหยื่ออีกตัวหนึ่งก็คือ หัวอาหารกระต่าย ผสมกับ กับข้าวโพดครับ สรุปก็คือนิ่งสนิท ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ที่ได้ตัวบ่เมื่อนี้ นี่ครับ หมอนอาหารกระต่ายครับ ขี้นี่ไมได้ทำที่ก้อยเพราะขี้หนู ก็ผมที่มาซ้ำมาซ้ำอยู่นี่ครับ ผมสะออน กับก้อนขี้มันนี่แหละ มันใหญ่ครับ ยอมรับอีหลีครับหนูหมงนี้มัน กินเหยื่อยากอีหลีครับเอาครับมาเบิ่งต่อไปครับนี่ครับห้อยมันหากินเบิ่ครับเห็นไหมครับ มันกัดหญ้านี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ ห้อยนี่ห้อยหนูนะครับ นี่บ่แม่นห้อยหมาห้อยอย่างนะครับห้อยหนูข้างนั้นเลยครับ มันกินหญ้า ถ้ามาลงตอนใหม่ๆตอนที่หญ้ายังงหกใหม่ๆนี่ผมว่าโอ้คือที่คักเอาครับ เอาครับพี่น้อง พี่น้อง ข้าวสาร ข้าวสารผสม ดาวนี่ครับ นี่ครับ ขี้มันครับเอา เนี่ยครับ ขี้ทำด้วยก้อยครับ กลับผมไม่เห็นนะครับมาลากเข้าไปในพูดแล้วครับ เดี๋ยวผมพี่ตึงออกมาแล้วครับ นี่เป็นยังไง มีโตบ่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้สวยๆงามๆเลยครับ ถือว่าผม ล้างแค้นมันสำเร็จแล้วครับ โอ้โหผู้ครับ ผู้ครับผู้ผู้ เอาหางมันไปใส่ครับ กัดหางขาดกันดีแล้วครับ ไปพี่น้องมือครับ หอยมันหากินนะครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ เดี๋ยวผมที่พยายามหา นี่ครับหาเหยื่อ แปลกๆพวกมันพวกอย่าง พวกมันพวกอันนี้ครับไปครับ ต่อไปครับพี่น้อง เหลืออีกหลายอยู่ครับหลายหลังอยู่ เมื่อนี้ผมเพชรเครื่องหมายหา ได้ไว้ในยังน้อยครับ นี่ครับที่ผมห้อยที่ผมย่างว่านี่เป็น นี่แต่ห้อยหนูกินครับ นะครับต่อไป เอาไปครับต่อไป เอา ต้องมึงกลับนะครับ นี่ครับ ห้อยหนูมัน หากินหญ้าครับมันขึ้นมากินหญ้าข้างบนพี่ครับ ต่อต่อไปครับผม อะไรก็เบิ่งกลับไปน้ำครับ ใส่เนาะครับ นี่ผมได้ใส่ป่ะครับ บ่มีไม้ โอ้อยู่นี่ครับผม นี่ครับหลังหนึ่งครับ บ่กินครับบ่กิน นี่ครับ แผ่นเออเติร์ดมาแม่นอีหยังโอ้ ผม ผมที่ลองเอามันเอาอย่างหาหลายๆอย่างครับ และมือนี้ผมใช้ สองสูตร สูตร อันข้าวสาร ผสมผมเอาเพราะดาวนี่ใส่เลยครับ กับข้าวเปลือกเลยครับแล้วอีกอันหนึ่งอัน ข้าวโพด ผสมกับ อาหารกระต่ายเนาะ และที่ได้ก็คือได้โตมานี่คือ อัน นี่เลยครับข้าวข้าวเปลือกผสมดาวนี่เลยครับ โอเคไม่ไงสอนเลยครับผม ได้โตครับ ได้หนึ่งโตครับ ถือว่าโอเคเลยครับนี่ครับ พี่น้อง ผมที่ให้เบิ้งนะครับ หอยขวยมันแท้ๆนี่ครับขวยมันนี่มันหากินครับ กอง จริงเพ่งอยู่ครับ ผมที่ให้เบิ้งขี้นะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นขี้วะครับขี้หนูครับนะครับ ใหญ่ปานไหนครับแล้วมันบ่กินเหยื่อผมครับผม ไปทางหนึ่งมันก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่า ผมก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วแหละครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ โอเคแล้ว ถือว่าล้างแค้นมาได้แล้วครับ ครับ ที่ผม ย่างอยู่นี่มีแต่ข่วยมันเลยนี่ครับ พี่น้องครับ ผมได้ใส่พอทางนี้ ผมว่าผมใส่อยู่นะครับ อยู่ใส่ละ เอาครับ เห็นเนาะ เป็นยังไงครับ นิ่งสนิทซิดสหายครับผม อยู่คือเก่าครับ อยู่คือเก่าครับ กลับครับ ครับ อ้อยมันหากินครับ ลองเบิ่ง ไปเรื่อยครับ แต่ผมเบิ่งนี่ผมว่ามันบ่แม่นหนู หนูตัวเดียวดอกเนาะ หนูนี่ ยังได้ก็หนู หลายตัวหนูครัวพุ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ครับ มันเป็นตะทางไงเลยครับเพราะว่าเห็นเนาะเห็นทางบ่ครับอยู่ข้างในพุ่น ครับ มันบ่กินบ่ว่าได้ครับอันเข้านี่ มันมาขี่ไทยนี่ผมเจ็บใจกับอันนี้นี่แหละครับ ขี่ไทยหน้าครับนี่ ผมเลยอยากมาซ้ำมาซ้ำมันผมที่มาซ้ำมันจน ประสบผลสำเร็จเลยครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้หนึ่งแต้มแล้วแหละครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ ครับ อยู่ในพุ่นครับขี่ ซ้ำนี่ก้อยนี่ครับ แต่ว่าฤดูกาล ฤดูกาลแบบนี้ ผมก็ว่ามันดักยากแหน่จักหน่อยอยู่ดอกนะครับเนาะ แต่ว่ามีหม่องนี่แหละครับ มีหม่องนี่แหละ ที่มันดักยากที่สุดเลยนี่ผมปกติ การซ้ำหมายของผมนี่ มันก็ได้โตตลอดนะครับ เทื่อแรกผมมาดักบ่ได้เลยครับเทื่อที่สองนี่ได้โตหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ได้หนึ่งโตแล้วโตงามอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ยมันกินหญ้าเมื่อคืนนี้ครับเห็นไหมครับ แต่ว่ามันบ่กินข้าวเฮาครับมันบ่แซ่บครับเอาครับพี่น้อง ต่อไปครับ เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ อีกหลายหลังอยู่ ใส่อยู่นี่ สามสิบแปดหลังครับได้มาหนึ่งตัว เดี๋ยวต่อไปครับยังยังยังบ่ครบอยู่นะครับเนาะ ยังยามบ่เบิดอยู่ครับ ผมใส่ปากหูมันยังบ่กินอยู่ครับไป ต่อครับ ต่อไปแล้วไปต่ออยู่นี่มีบ่ครับ อ่าที่ผมมีเนาะ นะครับ ต่อไปต่อไป โอ้อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม อยู่เทิงนี่หลังหนึ่ง นี่ครับ เห็นทางหนูป่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งใกล้ๆเลยครับ ใกล้ไปเลยครับ บนครับ ห้อยมันหากินครับ แต่ว่ามันบ่กินครับอันนี้ผมใช้ อาหารกระต่ายครับ ผสม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ ข้าวโพดเหลืองเลี้ยงสัตว์นี่แหละ นี่ครับ อยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง เพิ่มเติมคือก้อนขี้มันนะครับ ขี้ใส่แล้วก็จากไปครับ ไปครับต่อจักเท่าไหร่แล้วเลยครับผมก็ไม่ได้นับ เดี๋ยวค่อยไปนับทีเดียวครับ ถ้าบ่เห็นถ้าบ่ครบก็จะมาหาเอาไหม แล้วผมหมายไว้อยู่ครับเมื่อนี้ ผมเอาถุงทำเครื่องหมายไว้ครับ ครับพี่น้อง ผมใส่สุ่มไว้เลยครับ สุ่มกับครับ พี่น้องผม เบิ่งนะครับมงมัน หากินนี่ครับนี่ เห็นไหมครับ ผมที่ให้เบิ่งขี่มันครับ แต่ละก้อนของขี้หนูเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขี้หนูนะครับ ผมไม่ได้เว้านั่นอีหลีเลยครับมันใหญ่อีหลีเลยผมถึงใหญ่ถึงยาวครับ แต่ว่า มันบ่กินครับ เดี๋ยวผมที่เอาซื้อมัน มันแก้วมันแก้วเฮาเนี่ยครับมันแก้วมันเทศเฮานี่แหละมาจัดการมัน ใหม่อีกรอบนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จการแก้แค้น เนาะครับเนาะ ครับไป ครับ ใส่ไว้อยู่นี่หลายหลังอยู่ครับ อ่ะพี่น้องผมไปเอากลับก่อนนะครับ ได้อยู่บ่ นี่ครับผม
ตัวนึงพี่
เป็นตัวหนึ่ง คลิปอาจจะยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง คลิปยาวแหน่จักหน่อย นะครับ อ่ะ ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ใช่แล้วจากไป ว่า ไปต่อครับพี่น้อง นะครับ เตียนใหญ่เพิ่นครับ
นะ โอ้ได้บักเอียบอยู่ตัวนี้
มาให้กินอยู่ครับมื้อนี้
ทางก็หลายอยู่ต้องใส่มันลองมึงบ่
มันหากินเต็มเลย
ผมว่ามันลึงเงียว่ะ
คนมันมาเล่นหลายเนาะ
กี่ก็หลายนั่นดูต้องใส่มันลองเบิ่ง
ให้ใช้อยู่หันหลังหนึ่งนะ อยู่ใน
ต้องเห็นมันลอง
เอ้า บักหางกุดตัวนี้
มะกุด
โดนไปแล้วเทื่อนึงเชื่อป่ะ
เออ
ตัวนั้นตัวก้อนได้อยู่พูนอยู่ทงนา อยู่นี่พูดอยู่นี่ได้ใส่บ่
ข้างใน ข้างใน
ไม่ได้ใส่
ว่ามันเล่นอยู่ไอ้ไม้นี่ข้างในพุ่นหรอ
บ่ห้อยเล่นเนี่ยหูมันก็อยู่นี่แหละนี่
นี่ให้บ่ได้ใส่ให้เจ้ากันบ่
อันห้อยเก่าแล้วมั้ง ห้อยมือ
มันบ่แก่เขาบ่แก่หยังเลยล่ะ
ห้อยมือวาน
มันบ่แก่เขาดิ
กินยากอยู่หนูอยู่นี่
ต้องใส่มันใส่หยังลองมึงไหมวะ
ด้วย แล้วก็เต้นี่โอ้ ไปข้ามฟัง กลับหลายไปนี้บ่บ่พลาดนะแต่เก่า ยังเหมือนเดิม ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นกองขี้เนาะครับพี่น้องเอ้ย เม็ดขี้เนาะครับมา โอ้ ขี่ไว้ให้เบิ่งซื่อๆ พี่ดวงฟังฟัง บ่ อยู่นี่ใส่บ่ มีห้อยไหมเขามั้ง
คนมาเล่นหลายบ่นี่
เห็นเออนี่อยู่นี่อันหนึ่ง ทางกับ บ่ได้ขี่เลย อ่ะ ไป ก็ห้อยห้อยเข่าเก่ามันก็บ่มากินเลย เห็นไหม ห้อยเข่าเก่าอยู่ข้างบน
อืม
ฝั่งนี้มีบ่นี่ นี่ ร่วง เข่าเก่า
มันก็บ่มากิน
อืม ไปครับ ต่อไปพี่น้อง
เขาเขาไปกิน
ห้อยเข่าเก่าเอาเห็นจริง นะครับมีบ่อครับ ครับ มา ไม่ใส่ ใส่อยู่นี่หลังหนึ่ง เหมือนเดิม น้ำเลิกเติบอยู่ตัวนี้ ท่วมหัวพวกนี้นี่ ยักไป อยู่ใส่แน่เนาะงานนี้ หมดได้หมายทำไรอยู่นี่ จำได้บ่ ทางนี้ได้ใช่ไหม
อืมว่ามันกัดหญ้านี่
นี่ล้างให้
อืมมันคือบ่เข้า
นึกว่า
เอ้อ มันว่าก็จัดกัดหญ้าตั้งแต่มื้อวานมื้อเกาะมื้อวานนี่เดะนี่
อืม ห้อยมันย่างมาอยู่นะ
ต้องลงมาแต่มันกินดีแล้วตอนนี้มีแต่ป้าเขา
มันเบื่อแล้วบ่
หญ้ามันมาเลย
ไป
พู้น
ครับ
มึง
เนี่ยหูมันนี่
อืม
นี่เนี่ย หูมันนะ พี่น้อง หูมันอยู่นี่ เข้าไปในคุดเอาใช่เป็นอย่างไร คือโพดแท้ ฮะ โอ้ยกินอันนี้ยังคืออันนี้อยู่เลยครับ
แล้วก็ปูมากรอกน้ำมันดู
เออห้ามขวางหาเลย
ใส่ไว้ใส่ในนอนมาเนี่ย
มันนี่ก็จุดอูด
จุดอู่กี่ขั้นพัดมา
ซ้ำสิกินหนูเจ้าบ่ต้องไปขุดให้มันยากว่าซั่นกูไปเฮ็ดงานอยู่อั่น
เดี๋ยวยังไงก็
เขาบอกให้ขุดเอา
ขอยุติไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อ
ต้องเอาแก๊สค่อยคนหลาย
แถวนี้ผมไม่ได้หมายไว้ครับเดี๋ยวผมซอกหากลับก่อนเนาะ เดี๋ยวขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามครับผม โหน่ง นัฐพงษ์คือเราครับ
เอาแก๊สเอาแก๊ส
ปุจจาภาษาย่อเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ
เออแก๊สที่เราจุดไอ้